ขับสบประมาทให้ได้นะ
ด่านนี้มัน
เดี๋ยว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 รถรถเวรอะไรเนี่ย
ยังไม่เห็น
ไม่เราขับเข้าไปในห่วงเว้ยเราขับเข้าไปในห่วงได้นะ แล้วเราก็เข้าไปหยิบรถถังให้ได้
เฮียรถอะไร
อุ้ยตายรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเล่นไงมันเล่นไง
ใครขับเข้าไปในลงใครขับลงเข้าลงไปในห่วงได้คนนั้นจะได้อยู่ในรถถังเว้ยจะได้ไปหยิบรถถังแล้วมายิงก่อน
ไม่รู้ตามเพื่อนเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันเข้าง่ายไปเปล่าโอเคครับดีไอ้เข้มเข้าห่วงได้เหรอ
ยังยังใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเข้าได้ละ
คอนโทรลคอนโทรลเวลาลอยก็จะคอนโทรล
จ้าน้องเลยน้องเนสสู้
เอาเว้ย
โอ้โหรถก็
โอ้ยโอ้ยคืออะไรโอ๊ยจะชนกูทำไม ตายแล้วโอ๊ตเอ้ยเสียจังหวะ มันนี่ขึ้นยากๆอยู่
ผมเกือบขึ้น
โอ้ย เปลี่ยนรถเถอะไอ้สัตว์รถแม่งบอบบางไอ้เหี้ยคันก็เล็กยังจะบอบบาง
โหไม่ได้
มันรอด
ไม่มันต้องใช้รถเล็กเว้ยมึงดูนี่รถแม่งคันเล็กกระจิ๋วเดียวเนี่ยเอาตีนแม่งก็ปิวเล็กสัตว์
เฮ้ยถึงแล้วลงแล้ว เอาว่ะ
ชิบหาย
หายแล้ว
ไปไปทางไหนต่อวะ ไปทางไหนต่อวะ
เฮ้ยยังลงไม่ได้เลย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงพื้น
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
ตะดิวสู้
เอาเว้ย
ชิบหายแล้วจบแล้วพี่
ๆเชียร์ทีมนู้นอีกกัน
มันมีเหี้ยอะไรมันตรงกลาง
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา มามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาเว้ยเอาเว้ย
เดี๋ยวนี้นิดเดียวนิดเดียว
เอาวะมันไม่เสี่ยง
โหยากว่ะ
อุ้ยนิดเดียว
ลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงพื้นอีกแล้ว
เฮ้ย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 ลงลงดิเออลงดิลงลงลงตีไอ้สัตว์เอ้ยลงมาตีไอ้เหี้ยเฮ้ยตอกกูเลยตอกกูไอ้สัตว์อ๋อ คืออะไรครับอ๋อเหี้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอเคโอเคลงแล้วเออ
มาแล้ว
เอาละกูได้ละ ของจริงอยู่นี่สัตว์
ชิบหายทุกคน
เอาละมึงมาแล้วรถถังรถถังมาแล้ว รถถังมาแล้วเอามาพี่จีเหรอ
เฮ้ยพี่ตรงตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยรถถังมาแล้วจ้าเฮ้ยว่าไงทุกคนเอ้ยเอาไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงจะไม่ยิงจะเหยียบอย่างเดียวไม่ยิงจะเหยียบอย่างเดียวจะเหยียบอย่างเดียวเอ้ยเอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนเอ้ยยิงสุ่มสี่สุ่มห้า ไปไหนไม่ยิงไม่ยิงเหยียบเหยียบเหยียบเอ้ยไปไหนจ้าเด็กๆอ่ะอย่ายิงอย่ายิงขึ้นไปขึ้นไประเบิดแล้วระเบิดแล้วน่ะระเบิดแล้วน่ะ อืมไปไหนวะเอ้ยไปไหนละไปไหนเออเหยียบแม่งไอ้สัส ไปไหนไปไหนเออ เอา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 วิ่งเอาวิ่ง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 เอาวิ่ง เอาวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งเราวิ่ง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  เอาวิ่งเร็ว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 สัสเอาวิ่งเร็วเร็ว วิ่งวิ่งเอาเร็วเร็วเร็ว
คนเดียว
วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งเลยรับวิ่งไอ้สัส ไอ้แล้ววิ่งไปไหนรับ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  เรียกเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้วไปไหนตบตบด้วยปืนตบด้วยป้อมปืนตายยังตายยัง รถไปรถรถพังไอ้สัตว์เหยียบแม่งเลยไอ้สัตว์
พี่ รถขับไม่ไป
ก็รถมึงพังแล้วไง
ยางแตก
ไม่ควันมันขึ้น
ไม่ใช่
ควันเครื่องมันดับควันมันขึ้นไง อืม
กูลงไปแล้วไอ้ออฟยิงกู
พี่ดูลงรูมาต่อหน้าต่อตาผมนะครับ
ไม่ขาวไม่ขาวเหี้ยออฟไปใส่กูลงไปก่อนเหี้ยออฟตามตูดมาตบลง
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทีนี้ไม่ต้องจำเป็นสีไม่ไม่ต้องพึ่งสี
เย็ด
มึงมึงมึงวิ่งให้มันลงอ่ะ
มึงวิ่งให้
มึงหุบปากไปไอ้ที่กูกำลังโชว์หล่อไอ้สัส
ให้กูพูดหล่อๆบ้างก็ได้เออ
เนี่ยมึงสอบไปขับขี่ที่ไหนเนี่ย
ตกเกียว
เฮ้ยลง
ไม่ถึง
แล้วไอ้สัตว์
ลงพื้นแล้วอะไรยังแค่
เรื่องกันมาหมดเลย
โลกกันมาหมดเลย เหี้ยละ เฮ้ยพี่เดียวอย่าเพิ่งใจเย็นดิ
มึงไม่กี่คัน
เออ
ไม่กี่คัน
หัวร้อนว่ะ
มึงไม่กี่คันมึงไม่กี่คัน
เอ้าแล้วจะชนทำไมเนี่ยเนท
มีอีกไหม
กาลีบ้านกาลีเมืองจริงๆเลยเนี่ย
มีอีกไหม
กดออกเกมไปไปออติเนต เอฟ สี่
โอ้ยเจ๊แล้วตีเจ๊กับผมอ่ะ
โอ้แล้ว
กูชนมึงตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้
กูยังไม่ได้ขับเลยใครชนมึงไอ้ห่า
ไอ้ตาแรกเมื่อกี้
เสียง
อะไรเนี่ย
กูว่ามึงปิดคอมนอนไปปิดคอมปิดไฟ
ควรพักผ่อน
เออมึงเปิดของแล้วก็ฟังฟังนิทานอีสปไอ้สัตว์
ไอ้นี่ไม่ได้เป็นแต่อีศพไอ้นี่ต้องฟังไอ้นี่ต้องฟังนิทานนิทานอีสัตว์
ไปซื้อหนังสือจ่ามาอ่านจะได้ประเทืองปัญญา
ฟังนิทานอีสานจะได้เป็นศพซะมึงอ่ะ
ไปเจ๊ไปด้วย
ออกไปกับกูด้วยเฉยเลยไปกับเจดีดีดีกว่าไหมขยันลงจริงเลย
ไม่เอาพี่ผมกระโดดได้เลย
เอาอ่ะเอ้ยแต่นี่กูความรู้สึกกูว่าน่าจะเข้าช่องว่ะ ความรู้สึกกูมาแล้ว ความรู้สึกกูมาแล้วโอ้โหเหี้ยความรู้สึกกูโคตรแม่นเลยอ่ะกูว่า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 กูรู้สึกกูจะกูจะเข้าช่องกูเข้าเลยเฮ้ยใครก็ได้มาตบตบกูทีสัตว์เออความไม่ได้ได้ดิต้องได้ดิต้องได้ต้องได้ต้องได้ดิเออต้องได้แล้วอย่างเงี้ยเข้าดิ อ๋อก็ตายดิสัตว์
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
ตายแล้วได้แล้วเว้ยเห็นไหมเวลาความสังหรณ์ลางสังหรณ์กูแม่นจริงๆไอ้สัตว์บอกว่าจะบอกว่าจะออกออกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว กูลงแล้ว อะไรไม่ให้ลงไปไปไงบอกแล้วกูไม่ให้ลงลงอะไรของมึง เออมาแล้วมาแล้วบอกแล้วความรู้สึกโคตรแม่นเลยสัตว์ ลางสังหรณ์กูแบบหืมใช้ได้ใช้ได้ เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงว่าไงล่ะจ๋า อ่ะโอเคโอเคไม่เหยียบพี่ต่อให้เนี่ยพี่ต่อให้เนี่ยดูดูเป็นตัวอย่างอย่าถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ทำจริงๆผมจะไม่ทำผมจะไล่เหยียบบอล จริงๆผมจะไม่ทำ เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอ มันลอยกระทง พี่ดิวทำอะไรพี่โอ้ตายแล้วเดี๋ยวไปหาพี่ดิวสักหน่อย
กูกำลังหาย
ไปหาไปหาพี่ดิวสักหน่อย พี่ดิวว่าไงพี่ เอาเปล่าพี่เอาเปล่าตบตบตบปุ๊บปั๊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 บเอาไว้พี่ดิวไอ้สัสพี่ดิว
จะขึ้น
เอาเอากูขึ้นมาเอารถกูคืนมาเอารถกูคืนมาพี่ดิวเอารถกูคืนมาพี่ดิวเอารถกูคืนมา ไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเล่นเลย ขโมยรถถังกูกลับ
ลาก่อนไอ้สัตว์
โอ้ย
พี่พี่พี่
โอ้ย
พยายามขับให้มันลงพยายามขับรถให้มันลงห่วง
พี่ดิวพี่ดิวพี่ดิวขึ้นด้วยพี่ดิว พี่ดิวขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เหตุผลของคนใจดีจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ไม่น่าเลยเหตุผลคนใจดีสัตว์
รถขึ้นรถขึ้นรถ
ไงอ่ะ
ไม่น่าใจดีเลยล่ะ
ไม่ได้มันขึ้นไปคนเดียวไปขับรถไปขับรถให้ลงท่อ
มันขึ้นไม่ได้
เออถ้ากูยิงก็จบได้ไงเหตุผลคนใจดี
เราได้ลง
ไม่น่าแต่เป็นเล่นเลย
เป็นไงไป
ไว้
หมดเลยชีวิตนี้
ไหนอยู่ตรงนั้นอะ
ต่อไปนี้กูจะไม่ใจดีใครละ จะเก็บเลี้ยงไว้ดูเล่นดูเขาหักหลังเรา เออ
ตอนแรกเนี่ยผม
ส่งนั้นน่ะ
เออ
หลังให้พี่ดิวก็
เนี่ยอัดไว้อัดไว้
เออจบละ ไม่น่าใจดีเลย
เออเหี้ยแทนที่จะชนะเขาไอ้เหี้ย
เออเยี่ยมมันจะเล่น
แล้วทำไมมันชอบไม่ลงจะเอียงซ้ายเอียงขวาทำไมแล้วใครเอาลงไว้ตรงกลางไว้สัตว์
เอง เองมาเข้ารถ มาเล่นรถถังมาแล้วก็ยิงไว้มัน
ได้แล้วเนี่ยออฟ
ขโมยรถถังไง
โอ้โหอีกนิดเดียว
และในตอนนี้รถถังของไอ้เต้ยก็ได้
เอา ยิงไปเลยยิงไปเลย
มาถึงมือของเจซีดิวแล้ว
ยิงไว้นะยิงยิงไว้ในรูนะนะ
ยิงไว้ยิงไว้ขึ้นไปอีกเฮ้ย
เอาไอ้สัส เจอกันได้อีก
ขึ้นไปเลย
ใจดีจริงของอ่ะเฮ้ยพี่ใจดีจริงเวลาพี่ได้เปรียบปุ๊บพี่พี่จะไม่ค่อยเอาเปรียบคนที่แบบเสียเสียเปรียบไง
โอ้ตอแหลฮะเห็นก็มาถลอกแล้วน่ะ
เออพี่จะพยายามทำให้สูสีที่สุด ขนาดแล้วเออพี่เต้ยยิงพี่ก็ไม่ยิงเห็นไหม
ก็อยู่มึงก็ไปติดอีกคันนึงไงฮะ
เออ
หยุดก่อนหยุดยิง
พี่บอกว่าถ้าพี่เห็นคนแบบเดี๋ยวถ้าพี่เห็นเงี้ยเห็นขับรถเล็กๆเงี้ยพี่มีรถถังเนี่ยพี่จะไม่รังแกเว้ยจริงๆพี่
ได้เลย
ไปยิงไป
จะแบบทำให้เอาน้อยที่สุดอะอย่างแบบอย่างน้อยขับรถเหยียบอะไรเงี้ยอย่างครั้งแรกที่พี่เห็นมาพี่ก็ทำเห็นไหมเออแล้วดูพี่ดิวอะโอ้เห็นคนเล็กๆมันยิงอัดเอาอัดเอาอัดเอาโอ้ตายแล้วความต้องถามว่าความเมตตาอยู่ตรงไหน
ชนะนะเราชนะนะเราชนะเราชนะ
ไปเมื่อกี้กูก็อุตส่าห์รอดูไอ้เนี่ยว่ามึงจะเอาไอ้นั่นส่งกูดิวได้ไหม
เฮ้ยพี่เวลาหมดเราชนะ เวลาหมดเราชนะ
เออ ความเมตตาอยู่ตรงไหน
เวลาหมดเราชนะ เขาได้รถถังเขาไม่มายิงเราแล้วชนะ
ไปลงแล้วลงแล้วไอ้สัส
ความเมตตาอยู่ตรงไหน
ลงพื้นไอ้เหี้ย
อ่าลงพื้น
เฮ้ยหยุดยิงหยุดยิง
พี่ลองวัดใจกันเปล่าให้พอยทีผมนั่งรถถังก่อนแล้วค่อยมาสู้กันเอาเปล่า
ขับเลยรถถังอะ
นะ
เอาเปล่าให้ที่ผมนั่งรถถังก่อนแล้วแล้วเราค่อยมาสู้กันงี้เปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตาหน้ามา
เออ
เอาเลยตาเดียว
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย เนี่ยเวลาเรามีเมตตาเงี้ยกับกับหักหลังเราด้วยการใช้รถถังเข้ามาสู้โอ้โหมาแล้วพี่ดิว
ยิงมึงไง มึงนี่ยิงกูก่อนตลอดได้รถถังไง
น่าไงโอ้โหดูแบบไม่มีความเมตตา ตายแล้วเล่นเกมอย่างนี้
หลังเราไม่ต้องมีความเมตตากับพวกแม่
เออต่อไปได้
โอ้ยเหี้ยเมตตาตายเลย
จับ จับแล้วกูยิงเลย ตานี้พี่เต้ยเขาบอกว่าพี่เต้ยจะไม่เอาความเมตตามาเป็นข้ออ้างอีกแล้วนะฮะ
โอ้โหแต่จะมาตอแหลเต้ยมึงลงมาโอ้เต้ยจะไม่ยิงยิงหมด
เอ้าผมยิงผมไม่ยิงไงแล้วผมแค่จะสอนเนี่ยถ้าผมจะยิงเจ๊เนี่ยผมจะไม่ยิง
นะคะ
เออ
มือถือสากปากถือศีล
เอาผมอุตส่าห์ไม่ยิงโถตายแล้ว
ถังปากบอกไม่ยิงไอ้
ผมยิงเจ๊คนเดียวผมจะเป็นทดสอบว่าเออถ้าจะยิงเจ๊เนี่ยผมจะไม่ยิงเออ
คุณเป็นนักข่าวยิงมั้ยเนี่ย
เห็นเห็นแล้วปะแล้วแล้วแล้วพี่ยิงแล้วปะตั้งแต่ตาแรกพี่เคยยิงแล้วปะ พี่ขับเหยียบตลอดเออโถเห็นไหมเห็นไหม
อย่ามาตอแหล
เอาเนี่ยเข้าอีกแล้วความรู้สึกกูมาแล้ว
ยิงไม่โดนเพราะมึงโง่
นี่ไงความรู้สึกกูมาแล้วเห็นไหมความรู้สึกกูแม่นไหมล่ะ จัดไปเพื่อนเลยเฮ้ยมา จะเล่นกันอย่างนี้เหรอเต้ยบอกแล้วเต้ยจะไม่มีความเมตตาให้กับใครแล้วคราวนี้
โอ้ยเหี้ย
มารู้จักตอเต้ยกับนายตำรวจจราจรไหม อันนี้ตอเต้ยกับนายรถถังอ่ะ
สุดท้ายมึงก็จ่ายค่าปรับปะวะ
อ้าวเต้แต่ผมได้คลิปทนายผมก็ออกไปชนะนะถ้าผมฟ้องอ่ะเออมามา ความเมตตาไม่มีแล้วเมื่อกี้ใครมีเมตตาแล้วพี่ดิวเหรอพี่ดิวเหรอไปก่อนเลยคนแรกไป ไปก่อนเลยใครไม่มีเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครอีก เจ๊ไปไหนไอ้เด้เข้าไปข้างในเหรอ
เฮ้ยไอ้เนทชิบหายแล้ว
เรียบร้อย อ่าว่าไงเจ๊เมื่อกี้เจ๊พูดว่าอะไรนะเจ๊ขอใหม่สิ เจ๊พูดว่าอะไรนะ ยังไงนะเจ๊นะยังไงนะเจ๊ผมมีเมตตาปะเจ๊ ไม่ต้องตกใจเจ๊แหมแล้วฐานนี่ขับเลี้ยวคว่ำเลยนะ ยังไงนะกี้เจ๊เจ๊พูดกับผมว่าไงนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยู่ดีขับรถมาชนรถถังกู
ไอ้เหี้ยรถเล็กบวกรถถัง
เออ
อาเมน
Easy จริง
รถเล็ก รถเล็กใจใหญ่
เออ ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนมีเมตตาเจ๊เชื่อผมหรือยัง
อีกรอบ
เออแล้วที่หนึ่งโยโยโย เห็นไหมเจ๊เต้ยเป็นคนมีเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพา
ใครก็ได้เตะมันออกไปที
ในนี้ขอขำแบบฉบับมึงดิอีกอีกรอบหนึ่ง โอ้ยเฮียแรงหมดแล้ว
หัวล้อเหมือนหมาคาง
มึงปิดคอมมึงไปนอนใบแดกน้ำอุ่นก่อนนอนไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะเสียงขนาดนี้นะ
บีบมะนาวหน่อยน้ำผึ้งนิด
เออมะนาวน้ำผึ้งใส่เข้าไป
เฮ้ยมะนาวผมบีบเองเจ๊
อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
ผมผมผมมะนาวผมบีบเอง
อ๋อ
เสียงอีกาดังเหลือเกิน ทำไมช่วงนี้มุกกูปล่อยไปนะ เดี๋ยวนี้ยิงเดี๋ยวแป๊กเดี๋ยวแป๊ก ไม่มีคำว่าขึ้นเลย
ใจมะนาวอ่ะ
เออเออเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้ว
พี่เต้ย
เต้ยเต้ย
ฮะ
ทันที
ว่าว่า
บินเต็มเลย
มะนาวได้เขาคั้นหรือเค้น
อะไร
อีกละอีกคนนึงอีกละ
อะไรพี่
อีกละ
เอาเค้กขอเสียงกาหน่อยเร็ว เหี้ยกูขอเสียงกาสัตว์หัวเราะซะ
คนนั้นใส่ใจมาก
เจ๊เจ๊ผมบอล
พี่จะบอกว่าวันนี้พี่เต้ยสร้างปาฏิหาริย์ให้น้องๆเห็นแล้วไหมครับว่าความเมตตาเราควรรับเขาไว้แล้วเราควรจะแคร์ดี ถ้าไม่รับความเมตตานี้ไว้ ความบรรลัยจะบังเกิดครับผม ไปแล้วฮะ
อยู่ๆก็หลุด